วันนี้ห้องเรียนศิลปะดูแปลกๆเนาะ อรุณสวัสดิ์ทุกคน วันนี้ครูเตรียมโจทย์พิเศษมาให้พวกเธอด้วย น่าตื่นเต้นมากเลยอะนี่คือ challenge ศิลปะ หวังว่าพวกเธอจะชอบมันนะ การเดินทางอันยิ่งใหญ่กำลังรอพวกเธออยู่ นั่นมันครูใหญ่หรือเปล่านะ ไหนขอฉันดูบ้างสิ จริงๆแล้วตาฉันแล้วนะ และอย่างที่พวกเธอเห็นธีมของการวาดรูปคราวนี้ก็คือกลุ่มดวงดาว อ๋อ กลุ่มดวงดาวนั่นเอง สาวๆทั้งสองคนจะเลือกกลุ่มดาวดวงไหนกันนะ โอ้ง่ายจะตาย ฉันวาดแบบนี้มาตั้งหลายครั้งแล้ว พวกคุณก็แค่ต้องลากจุดแต่ละจุดเชื่อมกัน แค่นั้นก็เรียบร้อย ภาพวาดของคุณก็เสร็จแล้วล่ะ แค่ดาวดวงเดียวเนี่ยนะ แหมมันก็ดูดีอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่าเอมิลี่ตัดสินใจที่จะวาดภาพที่ดูน่าตื่นเต้นมากกว่าหน่อย ฉันก็จะเชื่อมจุดทุกจุดเข้าด้วยกันเหมือนกัน เสร็จกันหรือยังจ๊ะ นี่คือรูปภาพของพวกเราค่ะ ดาวดวงนี้สวยจังเลยล่ะ แมรี่เยี่ยมมากเลยนะสาวๆ ส่วนของหนูเป็นกลุ่มดาวสุนัขจิ้งจอกค่ะ มันมีอยู่จริงๆด้วยเหรอ ตอนนี้มีแล้วค่ะ มีเวทมนต์แบบนี้นี่มันสนุกจังเลยนะ ทาดา เขาเลิกกับฉันได้ยังไงนะ ลืมเรื่องเขาไปเถอะ เธอพูดถูก โดนหนีไปเลย แต่พวกเราเป็นคู่รักที่ดีมากเลยนะ พร้อมที่จะรับโจทย์ใหม่กันหรือยังจ๊ะ อย่าเพิ่งนะคะคุณคาร์เตอร์ เอมิลี่ยังไม่พร้อมอะค่ะ ต้องใช้เวลาสักหน่อย เข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาก็ได้ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะ ทุกอย่างจบสิ้นไปหมดแล้ว พวกเธอลองวาดรูปบนเสื้อกันหน่อยไหม ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยค่ะ เอมิลี่ เธอจะได้เลิกคิดถึงเรื่องนั้นไงล่ะ งั้นก็ได้ สุดท้ายเธอจะได้ใจเย็นลงสักหน่อย มา งั้นเรามาระบายกันเลย พวกเขาบอกว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์มันช่วยทำให้คลายเครียดได้นะ งั้นการระบายสีนี้แหละเป็นสิ่งที่เอมิลี่ต้องการสุดๆเลย แต่ว่าเธอจะชนะการแข่งขันนี้ไหมนะ งั้นไปดูกันเลยดีกว่า ไหน ฉันขอดูเสื้อที่พวกเธอออกแบบกันหน่อยสิ ว้าว พวกเธอไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยล่ะ ของฉันน่าเกลียดสุดๆเลยอะหวัดดีจ้าสาวๆ ฉันเป็นอาจารย์ใหม่ของโรงเรียนนี้ ฉันชื่อคาน และโจทย์ของพวกเธอวันนี้ก็คือการวาดรูปเสือ เอาปากกาไปแล้วเริ่มกันได้เลยนะ ฉันรอที่จะดูผลลัพธ์ไม่ไหวแล้ว โชคดีนะ โอ้เขาไปไหนแล้ววะ ตอนที่เจสกำลังพยายามอย่างหนักในการวาดรูปคุณเสือที่อยู่ในป่าตัวนั้น แมรี่ก็ตัดสินใจที่จะใช้เคล็ดลับนิดหน่อย วาดรูปวงกลมตามที่จับของกรรไกร จากนั้นก็ขยับมันขึ้นไปเล็กน้อยแล้ววาดเลย ตอนนี้ก็กลับด้านของกรรไกรแล้ววาดรูปวงกลมแค่ขอบนอกเท่านั้นนะ จากนั้นก็เติมรายละเอียดเข้าไปเล็กน้อย แค่นี้คุณเสือของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ ใส่รายละเอียดเพิ่มเข้าไปอีกเล็กน้อย ระบายสีสันให้สวยงาม ตอนนี้ก็ดูดีมากเลยล่ะ แมรี่ทำได้ดีมากเลย ฉันก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนะ วาดรูปหัวใจแบบนี้ ตอนนี้แหละเวลาสำคัญเลย ใส่รายละเอียดเข้าไปแบบนี้ เติมหนวดให้เขาด้วยนะ แล้วใส่ตาดวงใหญ่ๆ แบบนี้ฉันต้องชนะแน่นอนเลยล่ะ มาดูกันหน่อยสิว่าเสือของใครจะดูดีกว่ากัน แหมพร้อมกันหรือยังจ๊ะ พร้อมตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ เยี่ยมมากเลยเจส แต่ฉันว่ามันดูเหมือนสิงโตมากกว่านะ โอ้แมรี่ เสือของเธอชนะใจฉันไปเลย รูปของเธอชนะไปเลย ส่วนเธอนะเจส ไม่ต้องอารมณ์เสียไปหรอก คราวหลังก็ลองใช้กรรไกรแบบนี้ดูสิ ตอนนี้พร้อมที่จะได้รับโจทย์ใหม่กันหรือยัง ใช่ บางทีเจสน่าจะไปดูสารคดีสัตว์โลกบ้างนะ เจส แมรี่ ตามมานี่เร็ว มากันหรือยัง โจทย์ใหม่กำลังรอพวกเธออยู่ คราวนี้พวกเธอต้องวาดรูปสัตว์ที่อยู่อาศัยในทุ่งหญ้าสวรรณา นั่นก็คือคุณยีราฟ เขาน่ารักมากเลยอะแหมงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ แต่คุณข่านคะ ฉันไม่รู้ว่าจะวาดรูปยีราฟยังไงอะแล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย คราวนี้ดูเหมือนว่าเจสจะมีความรู้เรื่องนี้นะ ดูสิว่าเธอวาดรูปยีราฟของเธอได้ดีมากแค่ไหน ตอนนี้ก็เติมหู และแน่นอนทำให้เขาดูตลกขึ้นด้วยนะ เธอทำแบบนั้นได้ไงอะฉันต้องวาดอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนยีราฟบ้างแล้วล่ะ น่าจะวาดเขาให้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงามด้วยนะ ยีราฟของเธอดูไม่เห็นเหมือนยีราฟเลยอะแต่ฉันว่ามันก็ดูดีอยู่นะ สาวๆเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ โอ้เจสทำได้ดีมากเลยล่ะ คุณข่านคะ คุณข่าน แล้วยีราฟของฉันล่ะคะ แหมก็ไม่เลวนะ ยีราฟของเธอก็ผ่านรอบนี้เหมือนกันละ งั้นเราจบเรื่องการวาดรูปสัตว์ป่าพวกนี้แล้ว อย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกัน ว้าวแมรี่เหรอ จัสมิน ตอนนี้ฉันได้มาทำ challenge กับเธอเหรอ ตอนนี้พวกเธอจะได้วาดรูปผลไม้พวกนี้กัน จัสมิน งั้นโชคดีนะ ฉันชอบกินพวกนี้มากเลยอะฉันกินเบอร์รี่สักอันคงไม่มีใครรู้หรอกมั้ง แหม บางทีอีกอันก็ได้มั้ง ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ นี่ต้องเป็นผลงานชิ้นเอกแน่นอน วาดปากให้สวยงามแบบนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่อย่างหนึ่งที่หายไป อุ๊ปส์ผลไม้ไปไหนหมดแล้ววะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ งั้นเธอเอานี่ไปก็ได้ ขั้นตอนสุดท้าย เรียบร้อยแล้วล่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลย ว้าว สวยงามมากเลยล่ะแมรี่ จัสมินล่ะเป็นไงบ้าง ขอโทษนะคะ ฉันวาดไม่เป็นน่ะ จัสมิน งั้นเธอโชว์ก่อนเลย ฉันชอบวาดรูป portrait มากเลยล่ะ ใช่ ส่วนฉันชอบวาดรูป landscape มากเลย ว่าไงสาวๆ โจทย์ของฉันก็คือการวาดรูปสตรอเบอรี่พวกนี้แหละ จำไว้นะว่าใครสร้างสรรค์กว่ากันคนนั้นก็ชนะไปเลย คราวนี้ฉันทำได้แน่ มันหอมมากเลยอะงั้นเจ้าสตรอเบอรี่ไปโตในผืนผ้าใบของฉันเลยนะ เรืองแสงแบบนี้ไปเลยดีกว่า สีนีออนจะช่วยทำให้ผลไม้ช่วงฤดูร้อนดูดีขึ้นสุดๆเลยล่ะ ฉันไม่เห็นต้องการสีแบบนั้นเลย ฉันทำแบบธรรมชาติไปเลยดีกว่า ฉันก็วาดสตรอเบอรี่ด้วยสตรอเบอรี่ไง ผลงานของฉันนี่แหละต้องมีเอกลักษณ์สุดๆ ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนของเราทำผลงานศิลปะด้วยวิธีของตัวเองกันอยู่ ไหนมาดูผลลัพธ์กันหน่อยสิ ฉันชอบสตรอเบอรี่สีนีออนมากเลย ไม่อะจัสมิน ไม่เอาดีกว่า แล้วผู้เข้าแข่งขันของฉันอยู่ไหนนะ อ๋อใช่ ใครบอกว่ารูปทรงเรขาคณิตนั้นน่าเบื่อนะ วันนี้พวกเราจะมาวาดรูปทรงเรขาคณิตกัน เจ๋งไปเลย แต่พวกเราต้องใช้ไม้บรรทัดกันสักหน่อย วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างระมัดระวังแบบนี้ แต่นี่ยังไม่เสร็จนะ ใส่เส้นเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง ตอนนี้ก็ดูเป็นทรงสี่เหลี่ยมแล้ว ดูเหมือนว่าจัสมินก็ทำโจทย์นี้ได้ดีเหมือนกันนะ แต่ทักษะการวาดรูปของแมรี่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเพื่อนของเธอหรอก เธอกำลังพยายามชนะใจคุณคาร์เตอร์อยู่ ฉันชอบทรงนี้มากเลยอะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ หนูทำเสร็จหมดแล้วค่ะ ฉันก็เหมือนกันค่ะ พวกเธอผ่านด่านเรขาคณิตกันแล้วล่ะ แมรี่ จัสมิน ตอนนี้พวกเราจะมาวาดรูปเมืองกันนะ ฮ่าฮ่าคราวนี้ฉันต้องชนะแน่ ตอนที่แมรี่กำลังวาดรูปร่างของเมืองอย่างรวดเร็วอยู่นั้น จัสมินก็เลยตัดสินใจใช้เคล็ดลับพิเศษในการจัดการรูปนี้ เพื่อทำให้รูปนี้ดูดีสุดๆ แค่ตัดกระดาษมาให้เป็นลายแบบนี้ ฉันจะทำท้องฟ้าตอนกลางคืนด้วยสเปรย์สีฟ้า และใช้สีขาวให้เป็นแสงไฟที่อยู่ในเมือง ใส่ดาวเพิ่มลงไปนิดหน่อย ดูสิว่ามันสวยแค่ไหน ฉันมาแล้วล่ะ ไหนขอดูผลงานพวกเธอหน่อย จัสมิน ผลงานของเธอดูดีสุดๆเลยล่ะ แล้วรูปเมืองของหนูล่ะคะ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ไม่เป็นไร เข้ามาใกล้ๆหน่อย เราไปต่อกันดีกว่า คุณชอบรูปภาพรูปไหนมากกว่ากันหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะ ฉันต้องวาดอะไรสักหน่อยก่อนที่คุณคาร์เตอร์จะให้โจทย์ใหม่กับฉันแล้วล่ะ จับได้แล้ว โอ้ขอโทษทีนะ ฉันกำลังตั้งใจอยู่เห็นไหมเนี่ย ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ทำไมฉันไม่ลองวาดผีเสื้อดูนะ จริงๆ แล้วฉันก็รู้เคล็ดลับในการวาดรูปแบบนั้นอยู่นะ ใช้กาววาดรูปสิ่งที่คุณต้องการลงไป แบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ใส่ผงกากเพชรเข้าไปด้วย ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะ มันสวยมากเลยล่ะ หยุดเลยนะ แหม เป็นยังไงบ้างจ๊ะแมรี่ เธอก็ดูเองสิจ๊ะ ผีเสื้อสวยมากเลยอะแต่ฉันอยากได้ตัวเป็นๆมากกว่า คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน